สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Gift me fire นะคะ วันนี้เราอยู่กับละครนับแปด ละครบู๊แอคชั่นดราม่าว่าด้วยเรื่องราวของสังเวียนมวยที่มีเดิมพันคือความตาย ท่ามกลางปริศนาเรื่องราวในอดีต อุปสรรคและการทรยศหักหลังจากคนใกล้ชิด ได้ผลักดันให้เขาลุกขึ้นสู้เพื่อความฝันและทวงคืนทุกอย่างสำหรับละครเรื่องนับแปดนะคะ จะเป็นเรื่องราวของทันกับลิน ชายหนุ่มที่มีหัวใจเป็นนักสู้ และหญิงสาวที่มีหัวใจที่มุ่งมั่น ทั้งคู่พบรักกันบนความต่าง โดยทันเป็นลูกชายของธงหรือธงไทยปราบศัตรูพ่ายอดีตนักมวยชื่อดัง แต่ว่าทันกลับเติบโตมาด้วยความยากลำบาก ถึงกระนั้นเขาก็ยังเป็นคนขยันขันแข็ง อีกทั้งยังมองโลกในแง่ดี จิตใจดี มีความซื่อสัตย์สุจริต รักสงบและไม่หาเรื่องใครก่อน แต่ด้วยเลือดของพ่อที่อยู่ในตัวทันก็ทำให้เมื่อโตขึ้นทันมีความฝันอยากเป็นนักมวยมืออาชีพ เขาจึงเดินหน้าทำตามความฝันของตัวเอง ด้วยการเป็นนักมวยของบ้านดอนสัก พร้อมๆ กับเต้เต้และยามเย็น ซึ่งทั้งสามคนนั้นเติบโตมาด้วยกันและเป็นเพื่อนรักกัน โดยการมาอยู่ที่ค่ายนั้นทำให้ทันและเต้เต้กลายเป็นคู่ชกดาวรุ่ง ขณะที่ยามเย็นชกมวยไม่เป็น เขาจึงเลือกเชียร์เพื่อนทั้งสองอยู่ห่างๆแทน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเพื่อนรักไปตลอดกาล เมื่อต่อมาทันกับเต้เต้ต้องชกกัน โดยมีเดิมพันคือการเข้าไปอยู่ในค่ายกระทิงทองของเฮียหวัง ค่ายมวยชื่อดังในกรุงเทพ ซึ่งแมตช์นี้ผลปรากฏว่าเต้เต้ชกชนะทัน จึงได้เข้าไปอยู่ในค่ายกระทิงทองตามความฝันได้สำเร็จ ขณะที่ทันเห็นเต้เต้กำลังจะไปได้ดี เขาก็ดีใจกับเพื่อนด้วยจากใจจริง ด้านหลินลูกสาวของเฮียหวังที่ได้เห็นลีลาการชกของทันก็ประทับใจมาก และเธอก็มองออกว่าทันเชิงมวยเหนือกว่าเต้เต้ จะชนะน็อกเต้เต้ก็ทำได้ แต่ว่าทันแค่ไม่ทำ พร้อมกันนั้นหลินก็มีบททดสอบทัน ซึ่งทันก็เป็นคนดีเหมือนกับที่หลินคิดไว้จริง ๆ เมื่อเห็นแบบนั้นหลินจึงสนใจดึงทันให้มาเป็นนักมวยคนแรกในการดูแลของเธอ เพื่อหวังจะให้ทันมาช่วยให้หลินชนะพนันเฮียหวังพ่อของตัวเอง ซึ่งมีเดิมพันว่าถ้านักชกของใครได้แชมป์ซูเปอร์ไฟท์ก่อนจะเป็นผู้ชนะ ส่วนผู้แพ้ต้องทำตามความต้องการของผู้ชนะ ซึ่งเป้าหมายของเฮียหวังก็คือการให้หลินแต่งงานกับโปรด ขณะที่เป้าหมายของหลินคือการเป็นอิสระในการเลือกสามี และมีค่ายมวยที่ปราศจากการพนันมวยเป็นของตัวเอง ด้านโปรดนักมวยตัวท็อปของค่ายกระทิงทองยิม เขาเป็นลูกชายของปราบผู้มีอิทธิพลและธุรกิจผิดกฎหมายทั้งในและต่างประเทศ ซึ่งเบื้องหน้าโปรดกับพ่อนั้นดูเป็นครอบครัวที่อบอุ่น เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยน่าอิจฉา รวมถึงโปรดก็มีภาพลักษณ์ที่ดี เป็นนักมวยที่เก่ง แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงแล้วทุกอย่างเป็นเพียงแค่การสร้างภาพ โปรดที่ทุกคนอิจฉา แท้จริงเขาเติบโตมาในครอบครัวที่ใช้ความรุนแรง โปรดเห็นปราบทำร้ายร่างกายแม่เป็นประจำ และเสียชีวิตไปต่อหน้าต่อตา นั่นจึงทำให้เขามีปมและซึมซับความรุนแรงนั้นมา จนกลายเป็นนักมวยที่ชนะมากมายในทุกๆวันนี้ เพราะเขามีภาพความรุนแรงนั้นเป็นแรงผลักดัน พร้อมกันนั้นการมาเป็นนักมวยของโปรดก็ไม่ใช่เพราะใจรัก แต่เป็นสิ่งบังหน้า เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับปราบในธุรกิจการพนันมวยเท่านั้น เช่นเดียวกันกับการที่โปรดต้องแต่งงานกับลิน ก็ไม่ได้เกิดจากความรัก แต่เป็นเพราะค่ายมวยของเฮียหวังสร้างประโยชน์ให้กับปราบได้ก็เท่านั้น โปรดจึงพยายามทำทุกวิถีทางให้ลินแต่งงานกับเขา ขณะที่ลินเองก็ทำทุกทางเพื่อที่จะไม่ต้องแต่งงานกับโปรด ลินจึงพยายามตามตื้อทัน แต่ว่าทันก็ปฏิเสธข้อเสนอของลิน เพราะว่าเขาต้องอยู่ดูแลธงพ่อของเขาที่ป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ แต่ถึงกระนั้นลินก็ไม่ยอมแพ้ จนในที่สุดทันก็ยอมใจอ่อนเซ็นสัญญามาเป็นนักมวยคนแรกในการดูแลของลินจนได้ ในเวลาต่อมาลินก็ได้ยอมรับกับทันว่าเธอเดิมพันกับเฮียหวังไว้ เพราะไม่อยากแต่งงานกับโปรด ทันจึงรับปากว่าจะชนะเพื่อช่วยลิน การมาของทันกลายเป็นที่จับตามองของทุกคนในค่ายกระทิงทองยิม โดยเฉพาะโปรด โปรดรู้สึกไม่ถูกชะตากับทันตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหน้า และยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่เมื่อรู้ว่าทันคือคนที่หลินจะให้ช่วยให้หลินชนะพนันเฮียหวัง เพื่อไม่ต้องแต่งงานกับเขา พร้อมกันนี้ทันเองก็มีชื่อเสียงมีแฟนคลับเป็นที่รู้จักในวงการมวยอย่างรวดเร็ว อีกทั้งทันยังเชิงมวยดี สามารถล้มโปรดได้ทั้งที่รุ่นน้ำหนักต่างกัน นั่นทำให้โปรดแค้นใจมาก จึงคิดจะสกัดดาวรุ่งทัน โดยใช้เต้เต้เป็นเครื่องมือ เพราะโปรดรู้ดีว่าจุดอ่อนของทันก็คือความรักเพื่อนและเสียสละให้เพื่อน เมื่อคิดได้แบบนั้นโปรดเลยใช้เงินก้อนใหญ่ซื้อเต้เต้มาเป็นลูกน้องเขา และขู่เต้เต้ว่าเต้เต้ต้องชกชนะทัน และคว้าแชมป์ท็อปแชมเปี้ยนก่อนทันให้ได้ เพื่อให้หลินแพ้เดิมพันในครั้งนี้ เต้เต้ในตอนนี้ที่ถูกกดดันอย่างหนักก็ไม่มีทางเลือก เขาเลยวางยาทันจนทันไม่มีเรี่ยวแรงชก เต้เต้จึงชนะและได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนค่ายไปแข่งซูเปอร์ไฟท์แทนทัน แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะโปรดจ้างให้เต้เต้ชนะน็อกแมตช์ซูเปอร์ไฟท์ให้ได้ ยามเย็นบังเอิญรู้เรื่องนี้เข้า เขาก็พยายามพูดเตือนสติเต้เต้ให้นึกถึงมิตรภาพของเพื่อนอย่างทัน พร้อมทั้งเรื่องการล้มมวย เต้เต้จึงเก็บเรื่องนี้เอาไปคิดดู แต่จู่ๆก็มีเสี่ยคนหนึ่งขอให้เต้เต้ล้มมวยแพ้น็อกซูเปอร์ไฟท์ยกที่สองเพื่อแลกกับเงินสิบล้านบาท เต้เต้ที่ไม่อยากผิดใจกับทันและเห็นแก่เงินจำนวนมากก็เลยตอบตกลงไป แต่เมื่อถึงวันชกเต้เต้เกิดเปลี่ยนใจกระทันหันเพราะกลัวถูกจับได้ว่าล้มมวย เขาก็เลยเอาเงินมัดจำห้าล้านไปคืนโดยที่เสี่ยไม่รู้ พอถึงเวลาชกเต้เต้ก็ชกเต็มที่และสามารถเอาชนะน็อกยกที่สามได้ตามที่โปรดเคยสั่ง แต่แล้วเต้เต้กลับต้องวิ่งหนีตายหลังจากได้แชมป์เพราะทั้งหมดเป็นแผนของโปรดกับเสี่ย ด้านเต้เต้รู้ว่าตัวเองอาจจะไม่รอดก็เลยสั่งเสี่ยฝากยามเย็นดูแลพ่อแม่ให้ ยามเย็นที่รู้เรื่องทั้งหมดก็เป็นห่วงเต้เต้เลยขอให้ทันตามไปช่วยเพื่อน ฟากฝั่งของปราบโกรธโปรดมากเพราะโปรดทำให้เขาเสียเงินพนันจำนวนมหาศาล เขาจึงลงโทษโปรดพร้อมกับสั่งให้โปรดไปจัดการปิดปากเต้เต้เหมือนที่เคยทำกับนักมวยคนอื่นๆ โปรดจึงรีบขับรถตามไปจัดการเต้เต้ แต่ว่ารถดันเสียหลักเกิดอุบัติเหตุทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส ขณะที่เต้เต้ก็ไม่รอดเพราะโดนเสี่ยยิง จึงเสียชีวิตในอ้อมกอดของทัน นั่นทำให้ทันเสียใจมากที่ช่วยเหลือเต้เต้ไว้ไม่ได้ พร้อมกันนั้นเขาก็สงสัยว่าโปรดอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของเต้เต้ ทันจึงเดินหน้าล่าแชมป์เพื่อเต้เต้และตามสืบหาความจริงไปพร้อมๆกัน โดยมีครูช้างอดีตนักมวยชื่อดังที่ทุกคนรู้จักในชื่อช้างศึกสอพิทักษ์เป็นคนฝึกมวยให้กับทัน ซึ่งครูช้างเป็นโค้ชมวยที่เก่งมากๆ และเขาไม่รับใครเป็นศิษย์ง่ายๆ แต่สาเหตุที่เขารับทัน ก็เป็นเพราะว่าทันเป็นลูกชายของธงหรือธงไทยปราบศัตรูพ่าย อดีตนักมวยที่เคยเอาชนะครูช้างได้ ครูช้างเห็นความเป็นนักสู้ในตัวทันเหมือนกับตัวธง ก็เลยอยากจะช่วยสอนทัน ซึ่งการที่ทันได้ฝึกมวยกับครูช้างทำให้เชิงมวยของทันดีขึ้นมาก เขาจึงเดินสายกวาดทุกแชมป์ที่แข่งขัน และได้แชมป์ซูเปอร์ไฟท์อย่างรวดเร็ว ซึ่งนั่นทำให้เฮียหวังมีความคิดที่จะส่งทันขึ้นชกชิงแชมป์ท็อปแชมเปี้ยนแทนโปรดที่ยังไม่หายดีและต้องทำกายภาพฟื้นฟูร่างกายอีกนาน โปรดที่รู้แบบนั้นก็เจ็บใจมาก เขาไม่อยากแพ้ทัน โปรดจึงมีความคิดที่จะกำจัดทัน ด้านทันที่รู้เรื่องธงเคยล้มมวยจากครูช้างก็ไม่เชื่อ เขาเลยกลับบ้านไปเพื่อถามความจริงจากปากธง ซึ่งยังไม่ทันที่ธงจะได้เล่าอะไรให้ฟัง เขาก็อาการทรุดหนัก วงเดือนป้าของทันจึงยอมเล่าความจริงทุกอย่างให้ทันฟังว่า ในอดีตธงเป็นนักมวยที่เก่งมาก ชกไม่เคยแพ้ใครเลย แต่อยู่มาวันหนึ่งธงเกิดแพ้น็อกชนิดที่สู้ไม่ได้ ทั้งที่เหนือกว่าคู่ต่อสู้ทุกอย่าง กลุ่มเซียนพนันที่เสียเงินจากการพนันว่าธงจะชนะในแมตช์นี้จึงประณามสาปส่งว่าธงล้มมวย แต่จริงๆแล้วธงไม่ได้ล้มมวย และไม่เคยรับเงินล้มมวยจากใคร แต่สาเหตุที่ธงแพ้ในครั้งนี้ก็เป็นเพราะเขาถูกวางยาก่อนขึ้นชกต่างหาก ซึ่งไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากธงและศักดิ์นักมวยรุ่นน้องที่ตอนนั้นเป็นพี่เลี้ยงให้กับธง แต่ถึงอย่างนั้นธงกับศักดิ์ก็เลือกที่จะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะทั้งคู่รู้ดีว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ทรงอิทธิพลมากแค่ไหน บอกไปเขาก็อาจจะรอดคดี ในขณะที่ธงกับศักดิ์อาจจะไม่รอดกลับมาหาครอบครัวเลยก็ได้ เมื่อคิดได้แบบนั้นธงจึงตัดสินใจแขวนนวมกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านเกิด และปล่อยให้คนเข้าใจผิดเขาไปแบบนั้น ทันที่รู้เรื่องทั้งหมดจากวงเดือนก็เกิดความสงสัยว่าคนที่วางยาพ่อเขาคือใคร แต่ทันก็ไม่มีเวลาสืบต้องพักเรื่องนี้ไว้ก่อน เพราะเขาต้องไปเก็บตัวฝึกซ้อมกับครูช้างและหลิน เพื่อเตรียมขึ้นชกศึกท็อปแชมเปี้ยนกับกำปั้นเหล็กเกียรติเมืองจันทร์ ซึ่งทันก็สามารถคว้าแชมป์ครั้งนี้มาให้กับหลินได้ทำให้หลินชนะพนันเฮียหวัง เฮียหวังที่เห็นแบบนั้นก็เปิดใจและยอมรับในตัวทัน โดยเฮียหวังมั่นใจว่าทันเป็นคนดี และเขาจะดูแลหลินแทนเฮียหวังได้ เฮียหวังจึงยอมให้หลินเปิดค่ายมวยตามความฝัน ขณะที่โปรดที่รู้แบบนั้นก็ไม่พอใจ เขาเลยจะดักยิงทัน แต่ว่าครูศักดิ์ดันมาขวางไว้ก็เลยไม่สำเร็จ เช้าวันต่อมาโปรดก็เลยตัดสินใจพาป่าไปคุยเรื่องหนี้สินกับเฮียหวัง พร้อมกับยึดบ้านและค่ายกระทิงทองยิมเพื่อหักหนี้ทั้งหมดที่เกิดจากการพนัน จากนั้นโปรดก็แจ้งให้ทุกคนรู้ว่าในตอนนี้เฮียหวังไม่ใช่เจ้าของค่ายกระทิงทองยิมอีกต่อไป โปรดคือเจ้าของค่ายคนใหม่ พร้อมกันนั้นโปรดก็ไล่ทันออกจากค่าย แต่แฮกแอบให้ที่พักทัน ส่วนครูช้างก็แนะนำค่ายมวยของญาติให้หลินซื้อไว้ ต่อมาหลินกับทันช่วยกันเปิดค่ายมวยไว้รถยิมขึ้น และเดินสายชกสร้างชื่อเสียงให้กับค่าย โดยมีครูช้างที่หมดสัญญาจากค่ายกระทิงทองแล้วมาช่วยเป็นครูมวยให้ พร้อมกับยามเย็นมาเป็นผู้จัดการดูแลทัน ในตอนนี้ทุกอย่างของทันกับหลินกำลังจะไปได้ดี แต่โปรดไม่มีทางยอมให้มันเป็นแบบนั้น โปรดจึงเปิดตัวนักมวยคนใหม่ของค่ายคือเกียรติเพชร พร้อมประกาศลั่นว่าเกียรติเพชรจะเป็นคนโค่นทัน โดยเขามั่นใจว่าเกียรติเพชรจะชนะทันได้ เพราะเขามีแผนร้าย โดยใช้ยาหยีที่ยามเย็นกำลังหลงอยู่เป็นเครื่องมือในการกำจัดทัน และแล้วแผนการทุกอย่างก็เริ่มขึ้น โดยเฮียตักจับตัวยาหยีไปขังไว้ อ้างว่าติดหนี้ แต่จะยอมปล่อยตัวยาหยีหากว่ายามเย็นยอมวางยาทันในการขึ้นชกกับเกียรติเพชร ยามเย็นเครียดหนักเรื่องการวางยาเพื่อน แต่สุดท้ายแล้วเขาก็เลือกวางยาทัน ด้านแฮกสงสัยในเรื่องนี้จึงแอบสะกดรอยตามโปรด จนรู้ว่าโปรดนัดกับเฮียตักและมียาหยีอยู่ด้วย ทุกอย่างเป็นแผนการของโปรด แฮกจึงถ่ายคลิปไว้ตั้งใจจะบอกเรื่องนี้กับยามเย็น แต่สุดท้ายก็ไม่มีโอกาสได้บอกเรื่องราวทุกอย่างจึงเลยเถิด เมื่อถึงวันชกทุกคนในบ้านของทันรวมถึงธงก็มาดูทันขึ้นชกกับเกียรติเพชร แต่ว่าทันกลับชกผิดฟอร์มเพราะฤทธิ์ของยาทำให้แพ้น็อกคาเวที ธงที่เห็นแบบนั้นก็เหมือนภาพซ้อนตอนที่ตัวเองถูกวางยาและน็อกคาเวที ธงจึงช็อกหมดสติ ครูศักดิ์อดีตรุ่นน้องของธงจึงเข้ามาช่วยแบกพาธงไปส่งโรงพยาบาล ขณะที่เฮียหวังและหลินโดนเซียนพนันล้อมรถไว้ ทันพยายามจะเข้ามาช่วยหลิน แต่สุดท้ายทันก็พลาดท่าโดนโปรดจัดการ ซึ่งโปรดและทุกคนเข้าใจว่าทันเสียชีวิตไปแล้ว แต่ทันดวงยังไม่ถึงฆาต โชคดีที่ครูศักดิ์ช่วยชีวิตทันไว้และให้ความช่วยเหลือทันทุกอย่าง เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางทันก็กลับมาในวงการมวยอีกครั้ง พร้อมกับชื่อใหม่และฝีมือชั้นเชิงมวยที่ up level ขึ้น ยากที่ใครจะต่อกรได้ ซึ่งทันกลับมาครั้งนี้เพื่อทวงศักดิ์ศรีและทวงหลิน ผู้หญิงที่เขารักคืนจากโปรด และจากความพยายามอย่างหนักกับหัวใจนักสู้ที่มีอยู่เต็มเปี่ยมในตัวของทัน ไม่ว่าเขาจะล้มสักกี่ครั้ง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ ลุกขึ้นมาใหม่ได้ตลอด ก็ทำให้เขาสามารถเอาชนะโปรดได้ในที่สุด พร้อมกันนี้ทันก็มีหลักฐานเด็ดมาแฉความลับ เปิดโปงในสิ่งที่โปรดกับปราบทำกับวงการมวย ทั้งเรื่องการพนัน การล้มมวย และการฆาตกรรมอำพรางนักมวยคนอื่นๆอย่างเลือดเย็น และที่สำคัญทันสามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับพ่อของตัวเอง และบอกกับทุกคนได้ว่าพ่อของเขาไม่ได้ล้มมวย เพราะคนที่อยู่เบื้องหลังการวางยาธงก็คือปราบนั่นเอง ในตอนนี้โปรดกับปราบจึงได้รับโทษที่ตัวเองก่อไว้ หลังเรื่องราววุ่นๆทุกอย่างจบลง ทันก็สร้างครอบครัวกับหลิน และช่วยกันดูแลค่ายมวยที่สร้างขึ้นมาด้วยกัน โดยเป็นค่ายที่ปราศจากการพนันทุกรูปแบบตามความฝันของหลิน จบบริบูรณ์ ต่อมา part นี้จะเป็นการบอกเล่าความรู้สึกหลังจากดูละครนะคะ หลังจากที่ได้ดูละครนับแปดแล้ว ส่วนตัวเราชอบละครเรื่องนี้ค่ะ เป็นละครเกี่ยวกับแวดวงมวยที่เข้มข้นสมจริงมาก ไม่ใช่แค่มวยธรรมดาธรรมดา แต่มีความเทาๆ โดยหยิบยกประเด็นที่หลายคนคุ้นเคยหรือเห็นกันในข่าวมาตลอดอย่างการพนันมวย การล้มมวยมาตีแผ่ถ่ายทอดผ่านตัวละคร ทั้งฝั่งที่ทำผิดกฎหมายอย่างปราบหรือโปรด ฝั่งที่ยึดในสิ่งที่ถูกต้องอย่างทัน ซึ่งส่วนตัวแล้วเราชอบตัวละครของทันค่ะ รู้สึกว่ามีการพัฒนา มีการเติบโตจากข้อผิดพลาด ถึงแม้หลายคนอาจจะมองว่าทันซื่อ ไม่มีความระมัดระวัง มักโดนเพื่อนหลอกเพื่อนเอาเปรียบ แต่เราว่านั่นแหละค่ะคือความเป็นมนุษย์ ความเรียวของตัวละคร รวมถึงในชีวิตจริง คนเราไม่ชนะไปตลอด มันก็ต้องมีแพ้บ้าง และที่สำคัญเราไม่สามารถอ่านใจใครได้ เราไม่มีทางรู้ว่าคนใกล้ตัว หรือคนที่เราไว้ใจ เรียกว่าเพื่อนสนิทคิดกับเรายังไง เพราะลึกๆแล้วเราว่าทุกคนก็ล้วนมีความเห็นแก่ตัวอยู่ในตัว อย่างเต้เต้หรือยามเย็นก็คิดถึงตัวเองก่อนที่จะคิดถึงทัน และกว่าที่ทั้งคู่จะสำนึกได้ก็สายไปแล้ว พร้อมกันนี้เราว่าการที่ทันโดนหลอกโดนหักหลังจากคนใกล้ตัว มันคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทันเติบโต และมองโลกในความเป็นจริง และลุกขึ้นสู้อีกครั้งตามสโลแกนของละครค่ะ ถัดมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะก็คือนักแสดง เรียกได้ว่าเรื่องนี้แคสมาดี มีครูมวยจริงๆในละครด้วย และที่สำคัญคือพระนางภณณวัสน์กับน้ำตาลพิจักขณาก็แสดงดีมาก ทั้งคู่ถ่ายทอดตัวละครออกมาได้ดูสู้ยิบตา ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มาขวาง ส่วนเลิฟซีนก็เคมีลงตัว หวานกำลังดี ไม่มากไม่น้อยไป ดูแล้วยิ้มตาม ให้ feel จับมือต่อสู้ ทั้งเพื่อความรัก ความฝัน และความยุติธรรม ขณะที่อ๋องสิทธานในบทโปรดก็คือทำได้ดีมาก ดุดันไม่เกรงใจใคร ถ้าไม่บอกว่าเป็นนักแสดงก็คิดว่าเป็นนักมวยจริงๆค่ะ เพราะว่าหน่วยก้านดีมาก ส่วนซีนดราม่าที่โดนคนเป็นพ่อทำร้ายก็ถ่ายทอดออกมาได้ดี น่าสงสารสุดๆ รวมๆแล้วเราว่าละครนับแปดเป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจเลยค่ะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบละครแนวดราม่าแอคชั่นและชื่นชอบการชกมวย นอกจากนี้ในส่วนของนักแสดงก็ถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครออกมาได้ดี มีมิติที่หลากหลาย ก็อยากให้ทุกคนลองไปติดตามชมกันดูนะคะ มาร่วมลุ้นเอาใจช่วยทันต่อสู้ท่ามกลางปริศนาเรื่องราวในอดีต อุปสรรคและการทรยศหักหลังจากคนใกล้ตัว พร้อมติดตามบทสรุปความรักของทันกับหลิน และบทสรุปของทุกๆตัวละครว่าจะลงเอยอย่างไร ได้ในละครนับแปด ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องสามค่ะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ